อ่ะครับสวัสดีทุกคนด้วยละกันนะผมมาวันนี้เราก็มาเจออีกแล้วนะอ่าในรายการบอลเต็งหน้า YouTube วันที่ เจ็ด เดือน เก้า หรือว่าเดือนกันยายนนี่เองผมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดของเราเองในรายการบอลเต็งวันนี้ก่อนจะมาเข้าเรื่องกัน เรามาพูดถึงคู่เมื่อวานกันหน่อยที่ให้ไปในรายการบอลเต็งนะผมใครได้ตามบ้างนะผมสำหรับคู่เมื่อวานนะผมที่ให้เดลี่ซิตี้ไปนะอ่าที่เจอกับอ่า ยู ซี ดับเบิลยู นี่แหละก็จบไป ห้าศูนย์ นะก็ให้ต่อนะผมเออเดลี่ซิตี้ไปราคา สาม ลูกครึ่งเลยพอมั่นใจนะผมเปิดสูงขนาดไหนก็ถ้ามั่นใจก็ต่อได้เหมือนกันก็จบไป ห้าศูนย์ ก็เห็นกันอยู่นะใครตามเมื่อวานก็รับทรัพย์ด้วยละกันนะยินดีด้วยละกันมาวันนี้มาจัดใหม่กันนะผมมาจัดใหม่รับทรัพย์กันใหม่ต่อหลังนะในวันนะวันใหม่ของเราวันที่เจ็ดเนี่ยเออวันที่เจ็ดเดือนกันยามาวันนี้จัดไปแล้วในรายการบอลเต็งผมหนึ่งคู่เหมือนเดิมรายการบอลเต็งก็หนึ่งคู่แหละเออจะไม่มีสองคู่นะเออก็เขียนอยู่ว่าบอลเต็งหนึ่งคู่นะอ่ะก็เนี่ยมาผมเจ้าว่าจะเป็นทางฝั่งของคาซัคสถานนั่นเองส่วนทีมเยือนจะเป็นฟินแลนด์นะอ่าเนี่ยผมคู่นี้ที่จะมาจัดหนักจัดเต็มกันให้ทุกคนได้จัดหนักจัดเต็มวันนี้นะอ่าก็จะเป็นคู่เนี่ยมาบอลคู่นี้นะอ่าบอลคู่นี้เป็นบอลลีกยูโรสองพันยี่สิบสี่อ่ายูโรสองพันยี่สิบสี่คู่นี้เป็นคู่แรกเลยอ่าคู่นี้เป็นคู่แรกเลยนะผมอ่าคู่นี้เตะเวลานะผมสามทุ่มสามทุ่มเป๊ะเลยสามทุ่มจุดศูนย์ศูนย์เลยสามทุ่มเป๊ะเลยเวลากลางคืนนะสามทุ่มประเทศไทยเลยนะอ่าเจ้าบ้านผมเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านคาคาซัคสถานนะคาซัคสถานนั่นเองนะอ๋อนะผมส่วนทางฝั่งทีมเยือนเป็นทางฝั่งทีมฟินแลนด์นะมาเปิดบ้านแล้วกันมาเยือนทางฝั่งฟินแลนด์นั่นเองเจ้าบ้านจะเป็นคาซัคสถานนั่นเองอ่าก็ประมาณนี้นะมาดูเรื่อง rate ราคากันหน่อยเรื่อง rate ราคาอ่าก็แน่นอนเปิดต่อมาทางฝั่งฟินแลนด์ อ่าเปิดต่อมาทางฝั่งฟินแลนด์นะผมในราคาปอปออ่าตอนแรกเปิดมาครึ่งลูกนะตอนนี้ไหลมาเป็นปอปอแล้วอ่าตอนนี้เลยลงมาเป็นปอปอแล้วนะมองว่าไปได้อยู่นะมองว่าราคาก็น่าเล่นอยู่สำหรับคู่นี้มองว่าราคาเปิดต่อมาก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะอ่าส่วนราคาน้ำเนี่ยเจ้าบ้านชนะอ่าหรือว่าคาซัคสถานเนี่ยชนะน้ำล้นๆเลย หนึ่งจุดศูนย์ห้า เลยนะอ่าไม่มีวิเวลที่จะไหลด้วยนะตอนนี้นะอ่ายังไม่มีวิเวลที่จะไหลด้วยส่วนราคาทีมเยือนชนะราคาน้ำนะราคาน้ำฟินแลนด์ชนะได้แค่แปดสิบบาทอ่าได้แค่แปดสิบแปดบาทอ่าถ้าเล่นหนึ่งร้อยนะได้แค่แปดสิบบาทนั่นแหละอ่าส่วนทางเจ้าบ้านชนะเนี่ยน้ำล้นๆเลยนะผมหนึ่งร้อยได้ร้อยห้าบาทเลยนะน้ำล้นๆเลยส่วนสกอร์สูงต่ำเนี่ยอ่าสกอร์สูงต่ำเนี่ยเปิดมาสองลูกควบสองลูกครึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ไหลไปไหนนะยังอยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งเหมือนเดิมส่วนราคาน้ำเนี่ยเออสกอร์สูงจ่ายน้ำล้นๆเลยอ่าสกอร์สูงเนี่ยจ่ายน้ำล้นๆเลยนะเปิดมา หนึ่งจุดศูนย์ห้า ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า น่าจะไม่มีวิแววไหลไปไหนแล้วนะยังอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า ก็ น้ำล้นๆเลยส่วน อ่าสกอร์ต่ำเนี่ยได้แค่แปดสิบแปดบาทเองอ่าได้แค่แปดสิบบาทเองนะนี่ก็ผมบอกได้ว่าคู่นี้อาจจะยิงกันต่ำแต่ผมมองว่าหน้าบอลก็น่าเล่นอยู่นะคู่นี้นะผมน่าจะยิงกันต่ำแต่ว่าผมมองหน้าบอลน่าเล่นมากกว่าแล้วกันนะสกอร์ต่ำน่าเล่นไหมก็น่าเล่นแหละเออราคาน้ำก็ห่างกันประมาณ ยี่สิบห้า บาทละอ่าก็มองว่าน่าเล่นเหมือนกันนะอ่ามาวันนี้มาจัดหนักจัดเต็มกันหน่อยสำหรับคู่บอลเต็งวันนี้ของเรานะผมวันบอลลีกยูโรอ่ายูโร สองพันยี่สิบสี่ เองนะประวัติการเจอคู่นี้ในลีกยูโร สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเจอกันแค่ ห้า เกมเองนะห้าเกมนะล่าสุดที่เจอกันมาก็เนาะปีสองพันยี่สิบเอ็ดเนาะสองปีแล้วนะอ่าก็กี่ปีแล้วสองปีแล้วเออเจอนะล่าสุดก็ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยนัดนี้คือ สองพันยี่สิบสาม นะคือครบรอบ สอง ปีพอดีอ่ะอ่านัดล่าสุดที่เจอกันมาจะเป็นทางฝั่งของฟินแลนด์ชนะไปได้ก็มองภาพรวมก็ฟินแลนด์ชนะอยู่ฝ่ายเดียวอ่าทางฝั่งของคาซัคสถานยังไม่มีชนะแม้แต่เกมเดียว แต่ยังมาตัดสินนะครับผมเพราะว่าผมช่วงนี้คาซัคสถานเริ่มเอาเริ่มจัดเริ่มกลับมาแล้วนะอันนี้คือปีเก่ามาวัดอะไรไม่ได้นะณตอนนี้นะอ่าช่วงนี้คาซัคสถานก็เล่นดีแล้วด้วยฟินแลนด์อ่าชนะเยอะก็จริงแต่มันเป็นปีเก่านะมันตัดสินอะไรไม่ได้อยู่แล้วอ่าในห้านัดของที่เจอกันมาฟินแลนด์ชนะไปสี่เสมอศูนย์นะส่วนทางฝั่งของคาซัคสถานเนี่ยไม่มีชนะแม้แต่เกมเดียวแต่ว่าเราตัดสินไม่ได้นะเพราะว่ากี่ปีแล้วเออเนาะสองพันศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ยี่สิบเอ็ดอ่าสองสามปีเป็นสิบปีแล้วอ่านี่วัดไม่ได้นะต้องรอดูประวัติกันหน่อยอ่ามาดูฟอร์มเจ้าบ้านกันหน่อยคาซัคสถานนัดล่าสุดตอนเล่นในบ้านเพิ่งชนะบ้านใหญ่หรือว่าทีมประเทศใหญ่อย่างเดนมาร์กมาได้นะสามต่อสองเลยอ่าก็ชนะเดนมาร์กมาได้คิดดูเก่าไม่เก่านะอ่าชนะเดนมาร์กมาได้สามต่อสองนะผมแล้วก็ชนะทางฝั่งของเบลรุสมาได้ สองหนึ่ง อีกชนะทางฝั่งของสโลวาเกีย สองหนึ่ง อีกอ่าชนะทางฝั่งของอาเซอร์ไมจาน สองศูนย์ อีกอ่านี่ก็บอกได้เลยว่า อ่าคาซัคสถานไม่หมูเหมือนนะผมไม่หมูเหมือนรอบก่อนแล้วนะที่เจอฟินแลนด์เนี่ยมองว่าไปได้มองว่าลองได้เหมือนกันสำหรับคู่นี้นะอ่ะก็ประมาณนี้ฟอร์มของคาซัคสถานกับการเล่นบ้านอ่าส่วนมาดูทางฝั่งฟินแลนด์ทีมเยือนของเรากันบ้างนะล่าสุดเพิ่งไปบุกบ้านอย่างไอร์แลนด์เหนือมาได้ชนะไป หนึ่งศูนย์ นอกนั้นก็แพ้สองเสมอสองก็มองว่าภาพรวมยังดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะอ่าแค่ชนะแค่ หนึ่งศูนย์ เองนะล่าสุดนะภาพรวมยังดูไม่ดีเท่าไหร่อ่าแพ้ไปเก้าเกมชนะไปแปดเกมนะส่วนทางฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยเออชนะไปทั้งหมดแปดเกมเหมือนกันมองว่าเจ้าบ้านน่าดูดีกว่านิดนึงนะเพราะว่าฟอร์มช่วงนี้ค่อนข้างจะดูดีแล้วนะส่วนทางฝั่งฟินแลนด์คือชนะเยอะก็จริงแต่ว่าเป็นปีเก่าแล้วนะอันนี้ก็ปี สองพันยี่สิบสาม แล้วเออปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยต้องบอกว่าฟินแลนด์เล่นฟอร์มไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลยไม่ว่าจะเล่นบ้านหรือว่าเล่นเยือนเนี่ยอ่านั้นล่าสุดตอนเล่นบ้านแต่ว่าชนะทางฝั่งของซานมาริโนนะหกต่อศูนย์อันนี้ก็ไม่แปลกนะซานมาริโนเป็นบอลที่ไม่เอาอ่าวอยู่แล้วนะมองว่าอ่าไม่หนึ่งไม่เหมือนคาซัคสถานแน่นอนมองว่าคู่นี้ยังไงก็ไปรองได้อ่ามองว่าคู่นี้ยังไงก็ไปรองได้ในลีกยูโรเนี่ยสองพันยี่สิบสี่เนี่ยเออแล้วก็เป็นนัดแรกกันด้วยในสองพันยี่สิบเนี่ยอ่าสองพันยี่สิบสามเนี่ยนัดแรกด้วยครบรอบสองปีพอดีเจอกันนะไม่ได้เจอสองปีแล้วสำหรับคู่นี้มองว่ายังไงคู่นี้เจ้าบ้านไปได้นะผมไม่แพ้แน่นอนนะคู่นี้ต่ำไปได้ไหมไปได้สูงอย่าไปเลยคู่นี้ยิงไม่สูงแน่นอนนะคู่นี้ยิงไม่สูงแน่นอนเป็นบอลเกมรับนะทั้งคู่เลยอ่ะประมาณนี้นะผมสำหรับฟอร์มในบ้านในเยือนนะมองว่าเจ้าบ้านดูดีกว่านะถึงจะฟอร์มที่เจอกันมาก็เออฟินแลนด์ค่อนข้างจะทำได้ดูดีกว่าแต่ว่ามันเป็นปีเก่าทั้งนั้นเลยนะสองปีมาแล้วอ่าสองปีสิบปีอ่าห้าปีหกปีเนี่ยเออนับอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะแล้วก็ยิ่งฟอร์มคาซัคสถานเนี่ยช่วงนี้เล่นบ้านได้ดีด้วยมองว่าคาซัคสถานในบ้านไม่แพ้นะคู่นี้ไประบบเจ้าบ้านได้คาซัคสถานลองได้ราคาปอปอมองว่าลองได้ถึงจะจบเสมอก็ยังได้ครึ่งนะมองว่าฟินแลนด์ไม่ชนะแน่นอนในบ้านคาซัคสถานเพราะว่าคู่นี้มองว่ายังไงก็อ่ะเจ้าบ้านไม่แพ้แน่นอนนะอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับรายการบอลเต็งนะผมคู่นี้จะหนักจะเต็มได้นะผมสำหรับรายการบอลเต็งวันนี้ที่ให้ไปเมื่อวานก็รับทราบด้วยกันใครตามนะผมสำหรับนะ เดลี่ซิตี้นะอ่าก็จบไป ห้าศูนย์ มาคู่นี้จากกันใหม่คู่นี้สรุปเลยคู่นี้รายการบอลเต็งทีเด็ดดีบอยคัดมาแล้วในประจำวันวันนี้นะผมไปได้หน้าบ้านไปได้นะผมอ่าลองหน้าบ้านได้คาซัคสถานนะผมราคาปอปอมองว่าไม่แพ้ผมอย่างมากก็จบเสมอยังได้ครึ่งนะมองว่าไม่แพ้สำหรับคาซัคสถานจะหนักจะเต็มได้เลยก็ประมาณนี้นะสำหรับคู่นี้คาซัคสถานลองได้ราคาปอปออ่าก็ประมาณนี้อย่าลืมตามอย่าลืมตามมันด้วยอ่าก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันใครดูมาถึงตอนนี้แล้วเอานิ้วไปกดปุ่มไลค์ปุ่มแชร์ปุ่มกดติดตามและสิ่งสำคัญกดกระดิ่งให้ด้วยแล้วกันนะเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนเวลามาดูคลิปใหม่ๆฝากไว้ด้วยแล้วกันกดติดตามแล้วกดกระดิ่งด้วยแล้วกันมาสำหรับคลิปนี้ขอลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันก็เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ในรายการบอลเต็งจะคัดคู่ไหนมาให้ในวันพรุ่งนี้รอติดตามไว้ด้วยแล้วกันหน้า YouTube ทีเด็ดเฮียบอยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะผมสวัสดีครับ